สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เจี๊ยบจะมาสาธิตวิธีการคลุกข้าวเม่าสดจากอุดรธานีนะคะ ว่าวิธีการคลุกเนี่ยทำยังไงนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถามกันมาเยอะนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายคนก็ไม่รู้วิธีการคลุก เจี๊ยบเองก็ บางทีก็แต่ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ นี่ก็มาเรียนรู้เอานะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเม่าสดเลยนะคะ เขาเก็บเกี่ยวเสร็จเขาจะ อัดแข็งมาให้เรานะคะ ไม่ต้องตกใจว่ามัน เอ๊ะ แข็งอัดแช่แข็งมาแล้วหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ นี่เขาอัดแข็งมามันก็จะแข็ง วิธีการก็คือเราตัดถุงนะคะ แล้วก็เราก็ใช้มือของเราเนี่ยค่อยๆคลี่ออกนะคะ เจี๊ยบลองชิมดูแล้วอร่อยนะคะ เป็นข้าวเม่าอ่อนนะคะ อร่อยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จริงจะใส่ถุงมือก็ดีนะคะ อันนี้เป็นข้าวเม่านะคะ ข้าวเม่าที่เจี๊ยบคลี่ไว้แล้วนะคะ เราก็เทใส่นี้นะคะ อันนี้เหลือให้เห็นเป็นก้อนอยู่นะคะ เราก็ใช้มือค่อยๆ ข้าวเม่าสดจากอุดรธานี ลำดับต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำมะพร้าวนะคะ นี่ไปซื้อที่ Walmart หรือ King Super อะไรก็มีหมดเลยนะคะ ให้ค่อยๆรินไปนะคะ อย่าใส่ไปเยอะทีเดียว เพราะว่า มันอาจจะ จับตัวกันได้ แล้วก็เราก็ ขยำขยำนะคะ ขยำให้เข้ากัน ใส่ไปอีกนิดนึง อันนี้ใส่ตามชอบเราเลยนะคะ บางคนชอบเยอะก็ใส่ไปเยอะ นี่จะจะใส่อีกนิดหน่อยนะคะ ซูมเข้ามานะคะ ถ้าใส่มากเกินมันก็อาจจะแฉะได้นะคะ เราก็ดู ให้มันพอดีพอดีนะคะ จากนั้นเจ๊ก็จะใส่ มะพร้าวนะคะ มะพร้าวแห้งขูดนะคะ นี่ก็ซื้อได้ที่วอลมาร์ทเหมือนกันนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตาม ตามชอบเรานะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ก็ ค่อยๆขยำนะคะ ก็จะใส่ อืม หอมมะพร้าวมากเลยค่ะ ใส่อีกค่ะ <laughs> ใส่ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่กะเกณฑ์นะคะ ขยำ ข้าวเม่าจากเจ้านี้อร่อยนะคะ ชิมแล้วไม่ผิดหวังเลย จากนั้นอันดับต่อไปนะคะ ให้เราใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเราก็ ชิมตามความหวานที่เราชอบเหมือนกันนะคะ ใส่ไปชิมไป ก็คลุก เดี๋ยวเจี๊ยบจะชิมนะคะ อืม อร่อยมากเลย ใส่น้ำตาล เจี๊ยบขอใส่น้ำมะพร้าวอีกนะคะ ชอบแฉะแฉะ ไม่ชอบให้มันแห้งเกิน แล้วก็ ใส่มะพร้าวอีก เดี๋ยวลองชิมว่าความหวานเป็นไงบ้าง อืม อร่อยเลยค่ะ ใส่น้ำมะพร้าว ชอบให้มันแฉะแฉะ ถ้ามีทุเรียนนะคะกินกับทุเรียนได้เลยเนี่ย โอเคค่ะความแฉะอะไรได้แล้ว อืม ถ้าใครอยากให้มันเข้มข้นหน่อยก็ใส่เกลือนิดหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้เจี๊ยบไม่ใส่เกลือ โอเคค่ะรสชาติได้ตามที่เจี๊ยบต้องการแล้วแล้วก็ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ สิบห้านาทีนะคะอาจจะเอาพลาสติกมา คลุมไว้แล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาที เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า <coughs> สิบห้านาทีข้าวเม่าของเรานะคะหลังจากผ่านไปสิบห้าหรือยี่สิบนาทีนะคะ มันก็จะเข้ากันละนะคะ เจี๊ยบจะชิม หืม อร่อยมากเลยค่ะ แม่ค้ารับประกันนะคะ ร้านนี้ขายแต่ของอร่อยค่ะต้องผ่านมือแม่ค้าก่อนค่ะ อันไหนไม่อร่อยเนี่ย ไม่สั่งมาแล้วนะคะ